พี่มี่ใจเย็นก่อนพี่มี่
พวกเธอเป็นใครอ่ะ
พวกผมมาสมัครฝึกงานครับ
พี่ขอแนะนำอะไรอย่างหนึ่งนะ
ได้เลยครับ
พวกผมต้องทำตัวยังไงล่ะครับ
ก็ ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยอย่าลืมใส่เสื้อกันกระสุน พกอาวุธเผื่อจะต้องไปฟาดกับใครบางคน
<laughs> รออะไรจ๊ะ ประตูนรกเปิดแล้วจ้ะ เชิญจ้ะ
รอให้เขาหายโกรธก่อนดีกว่าปะวะ
ตอนนี้แหละ
เอาจริงเหรอวะ
เอาใครอะ
มึงก่อนเลยเกต
กูเหรอ
เออ
เงียบว่ะ
เออดิ
มึงอะ
เฮ้ยเงียบว่ะ
เงียบว่ะ ไอเล
มึงแหละ
ตามมึง เอาเลย
อะไรเนี่ย อะไรอ่ะนี่เธอเป็นใคร เข้ามาในออฟฟิศฉันได้ไงอ่ะ เฮ้ย โรคจิตใช่ไหม เรียกรปภสิ
ผมแค่มาสมัครฝึกงานครับ
ฝึกงาน
ใช่
ที่เธอเหรอ
ใช่ครับ
มีคนคนหนึ่งเขาแอบใส่ใจ ให้ไปเป็นพิเศษ ไม่ต้องถามถึงเหตุ และผลที่มันมีด้วย